ปรึกษาเกี่ยวกับการนอน นอนไม่หลับ มีปัญหาด้านสุขภาพ หรือลูกค้าที่แบบคุณไปซื้อแบบที่นอนมาแบบเยอะมาก คือลูกค้านะคะที่มาหาเป้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะจะมีปัญหาคือว่าไปซื้อที่นอนมาแบบโอ้โหหลังเป็นแสนหลังละเจ็ดแปดหมื่นซื้อมาสองสามหลัง นอนไม่ได้ มันไม่ตอบโจทย์เขาเลย ก็มาเจอ Happiness พอเห็นซ้อเป้มาปุ๊บซ้อเป้ดูแลจริง แนะนำจริง ถ้าไปนอนแล้วแบบเฮ้ยมันไม่มันยังไม่ถูกใจอาจจะนุ่มไป หรือบางคนชอบแบบที่นอนแล้วแบบแข็งๆเลยอะค่ะ คือแต่ละคนเนี่ยจะบอกว่าบางทีเราไปดูการโฆษณาหรือการแนะนำหรือรีวิวต่างๆอะซึ่งบางทีเราอาจจะชอบแต่จริงๆแล้วเรานอนแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เราแต่ละคนนะคะ แต่ละวัย แต่ละอายุ แต่ละน้ำหนัก หรือว่าการใช้งาน เช่นบางคนผ่าตัด ลูกค้าก็จะมีนะคะ ผ่าตัดมา ผ่าตัดมา มีปัญหาว่าจะต้องนอนแบบไหน ทางเราก็แนะนำให้ อันนี้ทางเราก็มีบริการนะคะ ปรับสเปคให้ ดูแลให้ว่าลูกค้าต้องการนอนยังไงที่จะไม่ปวดหลัง ถ้าโอเคสั่งไปแล้วแล้วแบบไอ้นู่นไอ้นี่มีนู่นนี่นั่นเราก็แก้ไขให้ค่ะนะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วคนท้องอีกอย่างหนึ่งคนท้องอย่างนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีที่นอนที่แบบรับน้ำหนักดีๆหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแบบจะปวดหลังคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์มาปรึกษาเราได้ เรายินดีให้คำแนะนำค่ะ มีปัญหาการนอนมีปัญหาสุขภาพการนอน ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ายินดีให้บริการค่ะ ตอบทุกคำถามนะคะ และจะดูแลจนลูกค้าถูกใจและพอใจเลยค่ะ ที่นอนของ Happiness Bedding เนี่ยอย่างรุ่น Butterfly นะคะ Butterfly นี่จะรับประกัน สิบ ปี การันตีให้โครงสร้างเลยนะคะ เพราะว่าที่เรากล้ารับประกันเพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่อะไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ซื้อครั้งหนึ่งคือใช้ไปเลย สิบ ปีก็ยังไม่เป็นอะไร ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะคะ